สวัสดีครับทุกคน เกมใหม่แล้ว เราเป็น วี ไอ พี ด้วยนะ ไม่รู้ได้จากอะไรเหมือนกัน สวัสดี คุณเป็นผู้จัดการคนใหม่ใช่ไหมครับ อ่า สวินถามเรา แน่นอน ใช่แล้ว โปรดเรียกผมว่า เงียบปากซะ ไปทำงานไป ชิวๆ อะไรกัน เราเป็นหนึ่งผู้จัดการคนเก่งเลยนะ อ่ะ รับของรางวัลก่อนละกัน ทีบอสเนาะ ไม่มีอะไร คือ อ๋อ เรามีหน้าที่เก็บของ โอ้โห หน้าที่เราแบบก็หลงโปงมาก นี่คือทำอะไรอะ อ๋อ มาขายได้ โอเค อืม ทีนี้เนี่ย คือเราขายปุ๊บ ผมว่าเราล็อกไม้หน่อยดีกว่า ไม้เราจะไม่ขายเนาะ ผมอยากได้ไม้เนี่ยมาเพิ่มราคาของแล้วได้ขายของได้มากขึ้น ประเด็นคือกระเป๋ามันจะเต็มเมื่อไหร่ ผมอยากรู้ตอนนั้นแหละ คืออะไรไม่ต้องพูด สีเขียวก็น่าจะยังไม่เต็มเนาะ บอสตาย ตายผู้กล้าเราตายแน่ๆ เฮ้ย ยังรอดมาได้อีกเหรอ อันนี้ยังไม่อันล็อกเลยนะ อืม คืออะไรไม่รู้ <laughs> กดไปแล้ว เฮ้ย ไม่เลือดไม่รีเลยเหรอ บอสฮีโร่เรา มีเพชรเนาะ ห้า เป็นพวกสกิลซื้อสัตว์เลี้ยงดีกว่า เป็นกาชาร้อยคูปองพอดีเลย แล้วยังไม่ตายเหรอฮีโร่เรา โปรปะเนี่ย เพิ่ม fairy เหรอ อืม ตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรเลยนะ ก็ ในเมื่อ อ๋อ เนี่ยเป็นความจุ ซื้อสัตว์เลี้ยงก่อนเลยแล้วกัน ปึ๊บ เอามาแล้ว ได้ตัวอะไรเอ่ย ค่อนข้างลุ้นอยู่เหมือนกันนะ เอ๊ะ Mini Warrior Summon ทำไมมันต้องได้ตัวนี้ด้วยอ่ะ โอ้ทำไมได้ตัวเดิมวะ เรียบร้อยฮีโร่เราร่วงแล้วนะฮะ ก็ ก็ตาย แล้วก็ไปเริ่มใหม่ โอเค เลือดเต็มมาทีนี้ นี่เพิ่มความเร็ว speed ดีกว่าเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ เทียบช้าไปแล้วครับ ไม่ได้เงียคนเดินเก็บของจะได้เดินไวขึ้น หมั่นไส้มันว่าเรา เราก็ไม่ต้องช่วยมัน ก็แค่นั้น ไม้สามร้อยนี่ค่อนข้างแพงเนาะ วันนั้นเราก็ล็อกไม้แล้วก็ขายหมดทุกอย่าง อืม หินดำไม่ต้องอัพ ไม่ต้องอัพฮีโร่พลังแค่นั้นไปแล้ว เราจะอัพอะไรหรอ damage เพิ่มความจุกระเป๋าไหม <laughs> ยังเอาจริงยังไม่มีประโยชน์เลยนะ เราเพิ่ม damage ไปแล้วกัน อืม ก็น่าจะกำลังดี จะได้แรงๆ เฮ้ย คืออะไร costume เหรอ โอ้ มีชุดให้ด้วย ใจดีแฮะ เฮ้ย อย่าบอกนะ อุ้ย ศูนย์แท็กเก้ ใช้ศูนย์ตั๋วเอาดิ อืม ชุดใหม่สวยๆเลยครับ นี่ สุดเท่ ใจดียังมีแจก skin ให้ด้วย แต่ถ้าอัพเวลก็คือต้องใช้ของเยอะอยู่ ใช้เป็นตั๋วเนาะ ก็แต่ถามว่าตั๋วซื้อจากไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ห้าพันตั๋ว ไม่มีตั๋ว โอเค โอ้ไม้ก็ได้เยอะอยู่นะ ขายได้ตังค์เยอะอยู่ เพิ่ม damage มา เราก็ฮีโร่มันว่าเราเยอะนะ ก็ต้อง เป็นแค่คนทำ damage อย่างเดียว ไม่มีประโยชน์ หมั่นไส้ หรืออยากได้สักสองร้อยจะแจ๋วเลย เดินเก็บของไปครับ โอเค เจอโอ้ เจอพี่ตาโต อันนี้คืออะไรในเรื่อง โอ้ แรงมาก ฮีโร่เราแรงมากเลย ผมอยากรู้ fairy damage คืออะไร แต่ผมก็ไม่รู้หรอก ผมก็กดอัพไปอย่างเดียว อืม ขายเรื่อยๆ บอสมันสู้เราไม่ได้เลยอะ โอ้ย เจอบอสแล้ว โอ้โห เลือดห้าพันสี่ อ่า เนี่ยค่อยสู้สมศักดิ์ศรีหน่อย ปึ๊บ นี่ จ้วงเขาให้ เออ เออ แต่บอสไม่ตีเราเลย โอ้โห ของไหลมาปึ๊บ โอ้ ในที่สุดฉันก็กลับบ้านได้แล้ว โอ้ เหมือนเรามาช่วยปลดปล่อยเนาะ fairy ตัวใหม่ปะเนี่ย เย้ ดีใจด้วยนะ คุณได้กลับบ้านแล้ว อาขายไป ไม้เนี่ยต้องใช้ประมาณ สามร้อยเนาะ เพราะก็ต้องอัพไปสองขั้น สี่ร้อย เป็นห้าร้อยไปเลย อืม เอาไปห้าร้อยเนี่ยก็มันแจ๋ว หกร้อยไปแถมให้แถมให้ หกร้อยกิโล เฮ้ย ไปกลับบ้านไป โอ้ ได้ fairy มาแล้ว fairy มาอยู่กับเราแล้วนะฮะ ดีใจจัง อ๋อ นี่คือ damage fairy เนาะ น้องก็จะแรง โอเค อัพเลยครับ ชอบน้อง รู้งี้ไม่ผมไม่อัพฮีโร่เราเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ ไม่งั้นสู้บอสไม่ผ่าน fairy จู่โจม เนี่ยนี่มันจะบินอย่างเดียวนะสัตว์เลี้ยงเรา โอ้ถ้าเรากดมันก็จะวิ่งมาไวมาก แต่ผมไม่กดไง ผมขี้เกียจ ตรงนั้นจะขี้เกียจ เฮ้ย กล่องสมบัติไป นี่ก็แบบชิวๆไม่มีอะไรเนาะ นี่เพิ่ม damage fairy ไป ยาวๆเลยครับ อืม <laughs> โอ้ย เดี๋ยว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  มาชุดคลุมก็คือใส่ชุดคลุมเพราะว่าที่จริงแล้วไม่ได้ใส่อะไรมาเลยใช่ไหมครับ อืม คุณตัวร้ายนี่ก็ ฉันอยากโลนะเนี่ย ไม่มี แต่ว่า <laughs> เราไปตีเขาเองเนาะ ให้มันเปิด เขาก็บอกผมก็ไม่รู้ว่าคุณมาทำอะไร คืออะไร เฟออก fairy ทำตัง โอ้เก็บตังได้ด้วย ค่อนข้างมีประโยชน์มากเลย รู้งี้ผมน่าจะซื้อ shop แล้วกด auto มาเลยนะ เนี่ย fairy auto ร้อยเดียวเอง ค่อนข้างถูกมาก เฮ้ย คืออะไร จอขาว เจอบอสเหรอ ก็สู้ๆแล้วกันพ่อหนุ่ม อ๋อ ถ้าเรากดเราจะมี fairy โดดลงมา แต่ว่าเราไม่กดก็นี่ได้ นี่ insert fairy ได้ถึงห้าตัว แต่ไม่เป็นไรครับ เราไม่สนอยู่ดี ตามเรามีเป็นพันละ โอเค ก็ ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง ก็เล่นมาค่อนข้างจะเรียบร้อยแล้วนะ ไกลพอแล้ว งั้นวันนี้ก็ไว้แค่นี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าเป็นอะไรก็ต้องติดตามดู <laughs> สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย ขนาดสิบสามพอดีด้วย ลองกดน้ำยาหน่อยไหมว่ามันทำอะไรได้ ไม่รู้อะไร ก็เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกัน แค่นี้แหละ บ๊ายบาย